สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็สำหรับประจำทุกวันจันทร์ก็จะเป็นชุมชนสันติสุขนะครับซึ่งการที่เราจะพูดถึงความเป็นสุขความอยู่ดีกินดี ความปรองดองนั้นจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ชุมชนเสมอเลยนะครับอาจจะเป็นชุมชนเล็กๆในครอบครัวอาจจะเป็นชุมชนใหญ่ในหมู่บ้านหรือชุมชนที่ใหญ่กว่านั้นในจังหวัดในภาคในประเทศก็ได้นะครับซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเราได้มาคุยกันเล่าสู่กันฟังนะครับในเรื่องของชุมชนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นชุมชนโบราณเก่าแก่พอสมควรหลายร้อยปีนะครับก็คือชุมชนคลองตะเคียนซึ่งอยู่ที่อำเภอพระพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเราได้รับทราบความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้ว่าเป็นอย่างไรเราทราบความเป็นไปในปัจจุบันนะครับว่าคนที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้เขาอยู่กันอย่างไรเขามีความสุขอย่างไรอะไรเป็นเครื่องยึดโยงเหนี่ยวนำจิตใจของเขาให้มีความรักความผูกพันต่อกันนะครับวันนี้เรามาคุยกันต่อวิทยากรท่านเดิมนะครับขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งท่านที่อยู่ขวามือสุดของของท่านผู้ชมนะครับท่านเป็นนักวิชาการมนุษยวิทยาประวัติศาสตร์อาจารย์ธีรนันท์ช่วงพิชิตอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตอาจารย์ธิติลาภอนันต์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราค้างกันอยู่นิดหนึ่งนะครับว่าผมตั้งคำถามไว้ว่าถ้าเผื่อว่าการเป็นอยู่ของชุมชนซึ่งมีความเรียกว่า อยู่อย่างดั้งเดิมมีความ เป็นชุมชนที่เหมือนกับว่าบ้านนอกนะครับหรือว่าอยู่กับธรรมชาติเรียบง่ายเนี่ยสามารถต้านทานวัฒนธรรมตะวันตกที่เป็นวัตถุนิยมเนี่ยที่ไหลหลั่งเข้ามาได้อย่างไรนะครับอาจารย์ธีรนันท์พูดถึงว่าสิ่งหนึ่งที่ยึดโยงก็คือเรื่องของศาสนานะครับวันนี้มาคุยกันต่อครับอาจารย์ทิติ จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรเสริมเชิญเลยครับ
อืมผมเห็นด้วยนะครับ
ครับ
คือการยึดโยงโดยศาสนาเนี่ยเรามองจาก ชุมชนเดียวก่อนตัวของเขาก่อนเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดเขามีวัดปฏิบัติยึดมั่นในหลักคำสอนนะครับผมว่าทุกศาสนาเนี่ยสอนเป็นการกล่อมเกลาจิตใจที่แข็งกระด้างนะให้ให้เข้าใจถึงเพื่อนมนุษย์และการอยู่ร่วมกัน
อืม อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าเขามีวัดปฏิบัติแล้วก็ยึดมั่นในเรื่องตรงนี้เนี่ย ต่างคนต่างทำอยู่เหมือนกันทุกๆชุมชนในพื้นที่เดียวกันเนี่ยแน่นอนฮะมันต้องอยู่ร่วมกันได้แน่
อืม อืม ภาษาพุทธท่านเรียกว่าไม่เบียดเบียนกัน
ไม่เบียดเบียนกัน
ไม่เบียดเบียนตัวเองด้วย
เข้าเข้าเข้าใจความที่ต่างกันอยู่
<laughs> อืม
เออเราเป็นพุทธเนาะ
ครับ
เพื่อนเราอีกคนเป็นมุสลิมเนาะอีกคนคริสต์เนาะ
อืม อืม
ต่างคนต่างต้องเข้าใจความต่างตรงนี้อยู่
อืม
แต่ยังมีความเป็นเพื่อน
ครับ
หมู่บ้านเดียวกันอยู่โรงเรียนเดียวกันมันมีมันมีอีกมิติหนึ่ง
อืม อืม
ช่วยดึงอยู่
ครับการเป็นศาสนิกของแต่ละศาสนาก็จะมีศาสนกิจนะครับ
ครับ อืม ครับ
มีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างไหมที่ไปสังเกตและได้สัมภาษณ์เห็น
ผมผมมองว่าไม่ไม่ไม่ต่างนะต่างคนต่างทำแล้วก็ความที่ความเป็นเมืองยังไม่ได้เข้าไปเยอะ
ครับ
นะครับทุกคนก็ยังมี พฤติกรรมยังมีวัดปฏิบัติที่ยังยึดอยู่ว่าเออถึงเวลาที่เราต้องทำตรงนี้แล้วนะถึงเวลาที่เพื่อนเราก็ต้องทำเหมือนกันนะ
อืม ครับ
ต่างคนต่างยังยังอยู่ใกล้ชิดกับศาสนา
ครับ
นะครับตรงนั้น
ครับพี่ธีรนันท์นะครับ
ผมมองดูว่าอย่างที่อาจารย์อาจารย์ทิติพูดถึงเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าถ้าเราลงไปเนี่ยวันนั้นที่ลงพื้นที่เราไปหาตัวแทนวัดสักวัดหนึ่งที่เป็นเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าชุมชนมุสลิมเป็นชุมชนใหญ่
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราอยู่ว่าทำร่วมโอกาสที่จะไปรู้จักชุมชนมุสลิมเป็นเรื่องง่ายที่เรา
ครับ
เห็นปุ๊บเราก็ชี้ได้เลยว่าเราจะเลือกที่นี่ที่นี่ที่นั่น
อืม
แต่พอไปชุมชนของชาวพุทธซึ่งเป็นชุมชนในระดับที่
ครับ
มีอีกระดับหนึ่งก็คืออยู่ในระดับอันดับสองของชุมชนในว่าคือผสมผสานกันใกล้เคียงเนี่ยปรากฏว่าเราเลือกวัดหัวน้ำวนที่บางกะจะวัดบางกะจะ
ครับ ครับ
วัดบางกะจะนะครับปรากฏว่าชุมชนมุสลิมเนี่ยเป็นคนพาพวกเราเข้าไปหาเพื่อนเขาที่ที่
อ๋อ
อืม
ชาวพุทธที่หัวที่วัดบางกะจะ
อืม ครับ
ทำให้เราได้เข้าใจถึงว่า เขามีความรู้สึกเขาเขาโอบกอดให้เราเห็น
อืม
แต่จริงๆไม่ใช่วิถีของเขานะครับเรื่องของการโอบกอดเพราะไม่รู้จะต้องไปแสดงอย่างนั้นทำไม
อืม
เพราะเขาเป็นความรู้สึกร่วมกันอยู่แล้วถึงความรู้สึกในพื้นที่เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเป็น
อืม
อ่าใช่
เพื่อนกัน เราจะเห็นได้เลยว่าความแตกต่างที่
ครับ
ไม่ใช่ไปมองเพียงแค่วัดนกุลยอแซฟวัดบางกะจะหรือมัสยิดกลางคลองตะเคียนแต่เราก็เห็นได้เลยว่าในพื้นที่เหล่านี้นะครับ
ครับ
ไปอยู่ที่วัดบางกะจะเนี่ยฝั่งตรงกันข้ามกับวัดบางกะจะมีวัดพนัญเชิงวัดพนัญเชิงซึ่งและอยู่เยื้องๆกันกับฝั่งตรงกันข้ามกันของความเป็นเกาะเมืองอยุธยาอยุธยาก็คือป้อมเพชร
อืม อืม ครับ
มีวัดพนัญเชิงติดๆกับวัดพนัญเชิงมีศาลเจ้าชาวจีนชื่อเรียกว่าศาลเจ้า
อืม
หัวน้ำวนบางกะจะตรงนี้เป็นศาลเจ้าของชาวจีนซึ่งอยู่กันมาปากน้ำแม่เบี้ยพวกนี้เราเห็นได้เลยว่าวัฒนธรรมของความเป็นอยุธยาเป็นลักษณะแบบที่เราเรียกทางวิชาการจะเรียกว่า
ครับ อืม
melting pot
melting pot
melting pot ก็คือ
เป็นหม้อหล่อหลอม
หม้อหล่อหลอมทางวัฒนธรรม
ครับ
อยุธยาเนี่ยมีความเป็นความหลากหลายมากสมัยก่อนเนี่ยถ้าโดยถ้าศึกษาประวัติศาสตร์และตามจากจากวันนี้กลับไปดูนะครับบอกว่าคนอยุธยาเนี่ยอยู่รวมตัวกันกว่าสี่สิบชาติภาษา
อืม ครับ อือหือเยอะเลย
ไม่ใช่ชาติไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าชาติภาษานี่คนไทยฉลาดที่จะจำแนกภาษาออกเป็นชาติชาติหนึ่ง
อืม อืม
เออคนนี้พูดภาษานั้น
ครับ
แขกด้วยกันมีหลายกลุ่มมากแล้วก็มีชาติภาษาที่แตกต่างกันพอวันนี้ปุ๊บเนี่ยความตกผลึกอยุธยาอายุกว่าสี่ร้อยปีนะครับแล้วก็จนก้าวมาถึงวันนี้เนี่ยประมาณสัก
อืม ครับ ครับ
หกร้อย กว่าปีกับ เจ็ดร้อย ปีแล้ว นับเนื่องจากการที่อยุธยาล่มสลายลงไปแล้วก็มา
ครับ มาเป็นกรุงเทพ
ยุคยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
สังคมเมืองเข้าไปหล่อหลอมเข้าไปทำลายมากน้อยขนาดไหนก็บอกน้อย เพราะว่ายังมีลักษณะของความเป็น
อืม
isolate อยู่ แล้วก็เขาก็ยังคงยึดโยงกันด้วย การอยู่ร่วมกันในพื้นที่เดียวกัน
ครับ
ที่อยู่นอกเกาะเมือง และก็มีวัฒนธรรมร่วมกัน
อืม
ส่วนวัฒนธรรมที่แตกต่างก็คือวัฒนธรรมศาสนา ซึ่งก็เคารพนับถือซึ่งกันและกัน
อืม
จะเห็นถึงความแตกต่างในพื้นที่ของศาสนาเดียวนะครับศาสนาเดียวกันเนี่ย
อืม ครับ
เช่นศาสนาพุทธเราก็เห็นถึงความต่างในพื้นที่นั้น
อืม
ความยึดโยงในศาสนาคริสต์ก็มีทั้งศาสนาคริสต์ในกลุ่มชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันก็อยู่ในพื้นที่นั้น
อืม
ศาสนาอิสลามมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่แตกต่างกัน ก็อยู่ในพื้นที่นั้น
อืม
อยู่ในพื้นที่ของความหลากหลาย
อืม
และเรียกว่า melting pot จริงๆ ก็คือเป็นเป็นหม้อ
เป็นเบ้าที่หล่อหลอม
ที่หล่อหลอมวัฒนธรรมของผู้คนที่เราเห็นได้
อืม
ถ้าเราถ้าเราเอ่อกลับไปมองนะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดเจน
อาจจะบอกได้ว่านี่คือความแข็งแกร่ง
ครับ
ของชุมชนแห่งนี้ซึ่งมีความหลากหลายแล้วรวมตัวกันได้
ครับ
ผม กำลังนึกถึงเมื่อกี้บอก melting pot คือหม้อที่หล่อหลอม ผมกำลังนึกถึงโลหะบางอย่างซึ่งถ้าเป็น
ครับ
อืม
โลหะอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ดีเท่ากับโลหะหลายๆชนิดที่มาผสมกัน
ครับ
เป็นโลหะผสมซึ่งมีทั้งคมมีทั้งแข็งแรง
สัตโลหะ <laughs> ครับ
อ่าฮะ
มีทั้งสวยงามนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น
ครับ
สิ่งที่เราเห็นได้นะครับจากชุมชนแห่งนี้ ผมย้อนไปถึงสมัยเด็กๆในเด็กๆเนี่ยเราจะมีเพื่อนร่วมห้องที่มีหลายศาสนาหลายวัฒนธรรมหลายอะไร
อ่า
แล้วเราก็ไม่เคยนึกเลยว่าคนนี้จะเป็นมุสลิมคนนี้จะเป็นคริสต์นะครับเราก็จะอยู่กันแบบว่าโหรักกันมาก
อืม
กอดกันทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะลืมสิ่งเหล่านี้ไปหมดเลย แล้วก็เราจะมีความเป็นเพื่อน ปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ทิติเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยดูแลเรื่องกิจการนักศึกษา ซึ่ง ผู้ใหญ่กว่า
อืม
ครับ
ปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างไรครับ ในในอายุที่มากกว่าเขามีความรักใคร่ชอบพอเอ่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกันในกลุ่มเพื่อนที่เรียนระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย
ไหน
เมื่อเทียบกับเด็กๆเนี่ยมองเห็นอะไรไหมที่แตกต่างหรือหรือเหมือนกันครับ
สิ่งที่แตกต่างถ้ามองในมหาวิทยาลัยนะ
อืม
มันเริ่มเข้ามาสู่เรื่องของตลาดวิชาชีพเริ่มเห็นอนาคตเริ่มวางแผนตัวเองจะไปโตเป็นนู่นเป็นนี่
อืม อืม
เริ่มมีกลุ่มเพื่อนในสาขา
อืม
บางทีมันจะลืมอะไรบางอย่างไปเหมือนสมัยเด็กๆนะครับมันอาจจะมีเป้าหมาย
อืม อืม อืม
มากขึ้นมีความเป็นตัวเองมากขึ้น
อืม อืม
แรงขับดันทางเพศที่มากขึ้น
อืม
นะครับเริ่มเป็นปัจเจกมากขึ้น
อืม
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 ถ้าย้อนไปดูวัยเด็กเด็กก็คือเด็ก
อืม
ความเป็นเพื่อนเหนืออื่นใด
ไม่มีเงื่อนไขอื่น
ความต่างของศาสนาอาจจะไม่เอาความเป็นเพื่อนมาก่อนแต่โตก็ไม่ใช่ว่าศาสนาจะทำให้ความเป็นเพื่อนลดลงนะ
อืม อืม
แต่ว่าความเป็นปัจเจกที่มากขึ้นความเป็นสังคมเมืองการที่จะต้องหาอะไรบางอย่างเข้าตัวเพื่อนำไปสู่ต้นทุนข้างหน้าเพื่อการแข่งขันเพื่อการอยู่รอดเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม อืม
มันจะแตกต่างกับเด็ก
โดยสมัยเด็ก
ต่างกัน
ครับ
แล้วทีนี้พอพูดถึงการอยู่แบบสังคมชนบทกับสังคมเมืองเนี่ย
อืม
ที่สังคม ที่นอกเหนือจากเมืองนะครับความเป็นเพื่อนมันจะสูงมากกว่า
ครับ อืม
บางทีความเป็นเพื่อนของลูกจะทำให้พ่อแม่ก็เริ่มรู้จักกันเพราะนี่
<laughs>
อ่า ลูกใครบ้านใครอะไรเนี่ยนี่เพื่อนลูกเราก็จะพ่อแม่รู้จักกันพ่อแม่รู้จักกันไปปฏิบัติศาสนกิจด้วยกัน
อืม อาๆ อืม อา อืม
ก็เริ่มแลกเปลี่ยนกัน
อืม
ไอ้ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมโยง
อืม
แต่พอในสังคมถ้าย้อนกลับมาเด็กที่โตเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็จะเริ่มมาอีกสังคมหนึ่งสังคมของเขาความเชื่อมโยงจากผู้ใหญ่มันหายออกไป
อืม อืม อืม
เขาจะต้องคิดเองเออเองตัดสินใจเอง
อืม
มันมันจะมีความต่างขึ้นมาแล้วครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งว่าถ้าเขาเข้าใจความต่างตรงนี้
ครับ
แล้วเขายอมรับได้ มันยังอยู่ในวิถีของคำว่า สันติ
อืม
นะครับมันยังเป็นอย่างนั้น
ครับ นั่นก็คือความงามที่เราได้ค้นพบนะครับก็อาจจะเอ่อพอจะสรุปในหลายๆประเด็นที่ทั้งสองท่านได้พูดกันมาว่าอันที่หนึ่งเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแน่
ครับ อืม
ในชุมชนแห่งนี้
ครับ
หลายๆอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของศาสนาเรื่องของวัฒนธรรม มีนอกจากความแตกต่างที่สังเกตเห็นได้แล้วก็จะมีเรื่องของการยอมรับซึ่งกันและกันนะครับ
อ่า
มีความเข้าใจ
ครับ
ซึ่งกันและกันว่าทำไมเขาต้องมีการปฏิบัติตัวแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นมีข้อจำกัดอะไรอย่างไรแล้วก็มีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เหนือจากความให้เกียรตินี้เรียกว่าอาจจะเรียกว่าความรักความปรารถนาดีที่จะมีให้แก่กันด้วยนะครับนั่นก็เป็นภาพลักษณ์หรือลักษณะของชุมชนที่เป็นตัวอย่างของความ น่ารู้น่าเรียนรู้น่าสนใจและนำมาถ่ายทอดมาปฏิบัติก็คงจะเห็นนะครับว่ามีหลายๆปัจจัยนะครับซึ่งเราเห็นว่ามีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีการนำมาซึ่งการปฏิบัติตัวให้สอดคล้องกับ สภาพแวดล้อมของแต่ละชุมชนเพื่อทำให้อยู่กันอย่างมีความสุขเมื่อกี้เราเห็นแล้วครับเรื่องของความแตกต่างมีการยอมรับซึ่งกันและกันแล้วก็อาจจะมีอีก สองสาม ปัจจัยซึ่งเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเรามาคุยกันต่อว่าชุมชนคลองตะเคียนนั้นเขาอยู่กันอย่างไรแล้วทำให้เกิดสันติสุขได้ครับสักครู่ครับ
พบกับองค์ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจสังคม ชุมชน และสุขภาวะ ได้ในรายการ สถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข วันจันทร์ นำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับชุมชนตัวอย่างที่หลากหลาย ในรายการชุมชนสันติสุข วันอังคาร รู้จักตัวเอง รู้จักโรค รู้จักหมอ กับรายการสุขกาย สุขใจ กับแพทยสภา วันพุธ รับรู้เรื่องราวเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจอาเซียน เศรษฐกิจโลก กับรายการข้ามกระแสเศรษฐกิจ วันพฤหัสบดี ร่วมสำนึกดี คิดดี กับรายการสำนึกพลเมือง วันศุกร์ ร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ กับรายการเฉลี่ยสุข สถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ครับมาพบกันในช่วงที่สองนะครับชุมชนคลองตะเคียนตอนที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่อง ภาพของความสุขความสงบความสันติความเอื้ออาทรที่มีอยู่ในชุมชนซึ่งมีความแตกต่างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาติพันธุ์เรื่องของภาษาเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของศาสนาเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าปัจจัยต่างๆที่ผมกล่าวไปถึงนั้นมีเรื่องอะไรอีกบ้างซึ่งนำมา ทำให้เกิดความร้าวฉานหรือไม่ใช่หรือกลายเป็นความเอ่อเรียกว่ารวมตัวกันเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับมาคุยกันต่อครับพี่ธีรนันท์ครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ ศาสนา
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่หลอมรวมจิตใจนั้นการปฏิบัติศาสนกิจถึงแม้จะแตกต่างกันเนี่ย
ครับ
ศาสนาเองก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยยึดมั่นในความดีเป็นคนดีที่จะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
อืม
เชิญต่อครับ
ผมดูว่าเอ่อคิดตามที่ตอนที่คุณหมอตั้งคำถามเนี่ยผมก็คิดตามขึ้นมาเลยทันทีว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตีสักหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาประมาณหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะมองว่าศาสนาเนี่ย
ครับ อืม
เป็นวาทกรรมของความขัดแย้งความขัดแย้งในพื้นที่นั้นในระดับเล็กระดับกลางระดับประเทศระดับนานาประเทศเนี่ยเรามักจะมองว่าศาสนาจะกลับมาถูกหยิบมาจับมาเป็นปัญหาเสมอว่าที่ขัดแย้งกันเพราะศาสนาเพราะศาสนา
อืม ครับ อืม เป็นสาเหตุ อืม อืม ครับ
สิบปีให้หลังพอท้อนสะท้อนกลับมาถึงวันนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องพยายามกันสื่อสารว่าไม่ใช่
อืม อืม
ความจริงศาสนาไม่ใช่ปัญหาของความขัดแย้งเลย
ครับ
แล้วเราก็ต้อง พูดกันดังๆเสมอว่าศาสนาคือเครื่องมือของการอยู่ร่วมกัน
อืม
เพราะว่าไม่ว่าที่เราจะนำศาสนาในย่านคลองตะเคียนมาวางทั้งศาสนาคริสต์ศาสนา อิสลามและศาสนาพุทธทั้งหมดเนี่ยมีความหลากหลายทั้งศาสนาอย่างที่คุณหมอว่าเนี่ยคือทั้งกลุ่มชาติพันธุ์
ครับ อืม
วัฒนธรรมที่แตกต่าง
ครับ
แล้วก็ความเป็นเครือญาติและมีการที่มันผสมกลมกลืนกันด้วยกันเนี่ยคนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยปรากฏว่าศาสนาก็เป็นเครื่องมือของเขาของการอยู่ร่วมกัน
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเรานำ สักคำหนึ่งของในศาสนาใดก็ได้เช่นคำว่ายุติธรรม
อืม
เอาคำง่ายที่สุดคือคำว่ายุติธรรมมาเนี่ยมาวางเนี่ยไม่ว่าศาสนาไหนก็ต้องตีความเหมือนกันหมด
อือฮึ อืม
ไม่มีการที่จะตีความที่ตรงกันข้ามเลยบอกว่านี่ยุติธรรมฉันคือสีดำหรือยุติธรรมของคุณคือสีขาว
อืม อืม
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นลักษณะนี้คือการที่ศาสนาเป็นเครื่องมือของการแก้ไขปัญหาทั้งหมด
อืม
แต่เราถูกหยิบมาให้เป็นปัญหาของความขัดแย้งทำยังไงที่เราจะคิดให้ได้ว่าศาสนาไม่ใช่ปัญหาของความขัดแย้งและมองรากเหง้าของปัญหาของความขัดแย้งในทุกที่แล้วเรามองว่าจริงๆรากของปัญหาของความขัดแย้งนั้นอยู่ตรงไหน
ผม
ตรงเนี้ยต่างหากแล้วเราก็จะทำให้เห็นได้เลยว่าชุมชนย่านคลองตะเคียนเนี่ยเป็นชุมชนที่เขาอยู่กันมานาน
อืม
หล่อหลอมกันมานานศาสนาตกผลึกแล้วก็มีวัฒนธรรมของการอยู่ร่วมกันยอมรับนับถือซึ่งกันและกันมาโดยตลอดเช่นเดียวกับหมู่บ้านนะผมมองดูว่าเหมือนกับหมู่บ้านในยุคปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ ครับ
การที่เราเอ่อเรามองแต่เพียงเบาขอบเขตของการอยู่ร่วมกันเช่นหมู่บ้านจัดสรรหรือ
อืม
คอนโดมิเนียมสักคอนโดหนึ่งอาคารชุดสักอาคารหนึ่งมีคนเข้าไป
ครับ เยอะแยะเลย
เช่าหรือซื้อเต็มหนึ่งชุดเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
แต่ความสัมพันธ์ของอาคารของผู้คนเหล่านั้นไม่มีโครงสร้างของความสัมพันธ์กันเลย
อืม
อืม
เราไม่สามเราไม่จะไม่สามารถจะบอกว่าชั้นหนึ่งคือชาวพุทธชั้นสองคือมุสลิมชั้นสามคือแคทอลิก
อืม
ใครจะเช่าที่ไหนก็เช่ากันไปใครจะซื้อที่ไหนก็ซื้อไปอาคารชุดเจ็ดสิบชั้นก็มีความหลากหลายของกลุ่มชน
อืม อืม อืม
ใช่
แต่ไปดูถึงโครงข่ายของความสัมพันธ์ไม่มีเลย
อืม
คุณจะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งของโครงข่ายความสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาเช่าอาคาร
ครับ
เข้ามาอยู่ในอาคารนั้นเพราะนั้นตรงนี้ต่างหากที่สังคมบ้านเรานะก้าวผ้าก้าวข้ามตรงนั้นมาแล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่าอายุ
ก้าวข้ามอย่างน่าเสียดาย
น่าเสียดาย
<laughs> ก้าวข้ามมาแล้วแต่ว่าขณะเดียวกันตรงนั้นผมก็มองว่าเป็นการมันไม่ใช่เวลาของการที่เราจะมองว่าพื้นที่ของศาสนาเป็นความขัดแย้งเพราะมัน
อืม
ต้มรวมกันจนวัฒนธรรมของคนเหล่านี้เป็นวัฒนธรรมที่เป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
ใช่
จะเห็นว่าแต่แต่ละศาสนาก็ยังคงปฏิบัติศาสนกิจ
ครับ
แล้วก็มีวัดปฏิบัติ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ที่เป็นไปตามหลักของศาสนาของตนเอง
ครับ
อืม
ไม่มีใครที่จะถูกบังคับให้มานับถือ
อืม
เปลี่ยนศาสนาโดยตัวเองไม่ยินยอมพร้อมใจ
อืม
สิ่งเหล่านี้การที่คงยังคงยึดมั่นในศาสนาตัวเองเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน
ใช่
ครับ
เบื้องต้นที่ทำให้คนเราเนี่ยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขได้นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญจะไม่เหมือนกับความคิดหรือว่าแนวคิดบางคนที่บอกว่าต้องทำให้เหมือนกันให้หมด
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ถ้าเป็นศาสนานี้ไม่ได้ต้องมานับถือศาสนารวมกันหมดอย่างนี้มันก็ยิ่งทำให้เกิดความขัดแย้งปัจจัยในเรื่องของ
อืม
ชาติพันธุ์รูปร่างหน้าตาลักษณะผิวพรรณอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีหรือว่าเป็นยังไงครับในพื้นที่อาจารย์ธิติครับ
อืมผมคิดว่าไอ้ปัจจัยตรงนี้นะมันอาจจะไม่ได้มีผลมากเนาะ
ครับ
หมายว่าคุณเป็นสืบเชื้อสายมาจากโปรตุเกสเนาะ
อืม
คุณเป็นมามุสลิมมันถึงมีความเป็นแขกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เอาจริงๆมันมันมัน ต่างคนต่างยอมรับกันนะ
หมายว่าเข้าไปในพื้นที่นี่เห็นใช่ไหมครับว่าใครเป็นชนชาติไหนชาติไหน
เห็น อ่าก็ก็ก็พอเห็นอยู่
พอเห็นอยู่พอรู้กันได้
พอเห็นอยู่แต่จริงๆในความเป็นมันมันสืบทอดกันมาเนี่ย
อืม
ความกลมกลืนผสมกันไปผสมแบบมาจนยาวนานเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นคนไทยหมดแล้ว
อืม
มันจะไม่ได้ต่างถึงขนาด
มีการ ผสมปนเปกันของชาติพันธุ์
ครับหมู่บ้าน
ใช่
แต่งงานข้ามไปข้ามมา
นั้นแต่งงานกันไปหมู่บ้านนี้บ้านนี้แต่งงานกับบ้านนั้น
อืม
คุณหมอใช้คำนี้นะคลาสสิกมากนะครับเพราะคำนี้ตั้งแต่
เออ อืม
ผมใช้คำว่าอะไรนะผสมปนเป
ไม่ ผสมปนเป
วนไป
อืม
เพราะว่าปรากฏว่าตั้งแต่ในสมัยที่ลาลูแบร์เดินทางมาถึงบ้านเราสมัยสมเด็จพระนารายณ์บอกครับว่าเอาเข้าจริงๆเลือดของคนสยามก็รักคนปนกัน
<chuckles>
อืม
คือพูดง่ายๆคือไม่รู้ใครเป็นใคร
อืม ไม่รู้แล้วไอ้ไทย
อืม
นะครับ
แท้เป็นยังไงแล้ว
ในพื้นที่
อืม
<chuckles>
เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับมันจะเห็นถึงเราจะเห็นถึงว่าความเป็นชาติพันธุ์ที่เขายอมรับซึ่งกันและกัน
อืม
และอย่างที่บอกแล้วว่าเราอยู่กันมาถึงสี่สิบชาติภาษา
อืม
ความเป็นกลุ่มชาติพันธุ์แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์เขาก็ยอมรับความโดดเด่นของตัวเขา
อืม
เราจะเห็นถึงการผสมผสานอย่างเช่นภายใต้ศาสนาเดียวกันที่ได้เรียนให้คุณหมอทราบก็คือว่าความเป็นจามกับมลายู
ครับ อืม
อิสลามเหมือนกัน
อืม
ความเป็นจามกับมลายูปนกันจนกระทั่งถูกเรียกว่ากลุ่มชาติพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในอยุธยาเท่านั้น
เป็นจามมาลายู อืม
อืม
ในบ้านเรานะครับเกิดอยุธยาแล้วก็
<laughs> ครับ อืม
อพยพโยกย้ายไปอยู่กรุงธนบุรีก็จะเรียกว่าจามมาลายูเ
อืม อืม ครับ ครับ
อืมอืม
พราะฉะนั้น คนเหล่านี้จึงมีความภาคภูมิใจในชาติพันธุ์ของตนเองแล้วก็นี่คืออัตลักษณ์ที่โดดเด่น
อืม อืม
เนี่ย
แล้วก็ถ้าเราจำได้นะคุณอาจารย์ทิติเราจะจำว่าที่เราไปบ้านคุณลุงโกศล
อ่า
คุณลุงโกศลเนี่ยครับเป็นชาวโปรตุเกสชาวโปรตุเกสเนี่ยปรากฏว่าเข้าไปผสมตั้งแต่
อืม ครับ
ดั้งเดิมก่อนการเดินทางมาสังคมสยามเนี่ยปรากฏว่าชาวโปรตุเกสมีสองผิว มีทั้งผิวคล้ำผิวอม
อืม
อมอมแดงนิดหนึ่ง
ครับ
ผสมตั้งแต่ในโปรตุเกสแล้ว
อ่า
ผสมมาแล้วจากที่โน่น
แล้วก็ ผสมตั้งแต่โปรตุเกสแล้ว
เข้าผสมกับใครฮะ
ผสมกับตั้งแต่มัวเข้าไปเดินทางเข้าไป
แขกมัว
สงครามครูเสดเนี่ยนำพาเราอย่ามองสงครามว่าทะเลาะกันนะสงครามเนี่ยเป็นความงดงามที่เราเห็นได้ว่ายุคสมัยนั้น
อ๋อ อืม อืม อืม
ทำให้โลกของโลก ต่างในโลกอีกซีกหนึ่งเห็นคุณค่าของเครื่องเทศที่ทำให้อาหารจากชาวตะวันตกเนี่ยมันเสียง่ายก็จะเอาเครื่องเทศเข้าไป
อืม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  ซึ่งไม่ได้เรื่อง <laughs> รสชาติดีขึ้น
รสชาติเพราะฉะนั้น มัวเข้าไปผสมกลมกลืนกับกลุ่มชาติพันธุ์ชาวโปรตุเกสพื้นถิ่นทำให้มีชาวโปรตุเกสสองสีสองสีผิวเดินทางเข้ามาบ้านเรา
อ๋อ ครับ
พอเดินทางเข้ามาบ้านเราเสร็จปรากฏว่า
และมีชื่อเรียกต่างกันไหม
ไม่ต่างเลยเรียกว่ามีชาวโปรตุเกสก็สองกลุ่มมีสอง
อืม พุตุเกสพุตุเกส
พุตเกสทั้งคู่
พุตุเกตพุตุเกต
พุตุเกส
จะเป็นมาถึงบ้านเราเราเรียกรวมเลยทั้งโปรตุเกสและแขกฝรั่งปัสตุกันเลย
โปรตุเกส พุตุเกสกับโปรตุเกส
อืม
ลุงโกศลเนี่ยผิวสีเป็นคนไทยเลยคือผิวสีเหมือนพื้นคนพื้นถิ่นแต่โครงสร้างของคุณลุงโกศลเนี่ย
ครับ อืม ตัวใหญ่
ใหญ่
อย่างร่างยังใหญ่
สูงใหญ่
อืม
สูงใหญ่ฟัน
กระดูก
อืม
ฟางนี่เป็นแบบไม่ใช่
ใหญ่
โอ้โห
โครงสร้างคนไทยเลย
โอ้เท่เนาะ
ยืนยืนแบบคุณบอกคุณลุงก็เนี่ยเป็นชาวโปรตุเกส
สูงใหญ่
อืม
ถ้าใครถึงสนใจทางเรื่องชาติพันธุ์เนี่ยจะชอบ
อืม
แล้วก็ในพื้นที่เหล่านี้นะครับนี่แหละคือความโดดเด่นของชาติพันธุ์ที่อยู่รวมตัวกันในพื้นที่นั้น
อืม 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 อืม
ครับ
นั้นจากชาติพันธุ์เรามาขยับมาอีกหัวข้อหนึ่งเป็นเรื่องของโครงสร้างของสังคม
ครับ
ตรงเนี้ยมันมีการแบ่งโครงสร้างหรือการปกครองหรือการ แบ่งปันพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนอะไรกันยังไงไหมครับ
อืม
ในบริเวณนี้
เขาก็เป็นพื้นที่ชุมชนเนาะพุสมุสลิมก็อยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมครับ
อืม เขาจะรวมๆกันรวมๆกันรวมๆรวมๆแบบหลวมๆ
รวมๆกันเป็นกลุ่มๆหมู่บ้านหลวมๆ
ครับ
อืม
หลวมๆไม่ได้แบ่งเป็นแบบชัดนะครับ
อืม
อืม
หลวมๆผสมกัน
อืม
แต่จริงๆไอ้โครงสร้างบางอย่างของการเนี่ยเชื่อมโยงกันอย่างเช่นโครงสร้างทางการปกครองเนี่ย
อืม
ครับ
กรรม
มีเป็นยังไง
กรรมการชุมชนใช่ไหมครับก็จะเป็นมีอิสลามด้วย
อืมอืม อืม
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 ใช่ไหมครับมีพุทธด้วย
อืม
ผสมผสานกันอยู่
อืม
อืม
นี่ก็เป็นความอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างอีกแบบหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับเชื่อมโยงโดยกรรมการชุมชนคนที่คอยแก้ปัญหาร่วมกันในชุมชน
อืม อืม
นี่ก็จะเห็น
ครับ ที่ที่นั่นนะครับ
จุดหนึ่ง
ลักษณะของการเป็นที่อาจารย์ทิติพูดถึงกรรมการชุมชนนะครับกรรมการชุมชนของแต่ละชุมชนเนี่ยเขานับจำนวนครัวเรือน
อืม
พื้นที่
อืม
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยชุมชนไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยพื้นที่ที่ถูกแบ่งด้วยเส้น เอ่อของ
อาณาเขตขอบเขต
อาณาเขต
อ่า
อืม
แต่มันอยู่ด้วยเส้นของความรู้สึกเช่นว่ามีศาสนสถานตรงนี้
<laughs> อืม
ระหว่างที่เราเดินเข้าไปในศาสนศาสนสถานของชาวคริสต์ที่มานิกายโรมันคาทอลิกด้วยกันเนี่ย
อืม
ระหว่างบ้านโปรตุเกสกับวัดนักบุญยอแซฟเนี่ย
อืม
ก็จะมีพื้นที่ซึ่งเป็นเส้นของเขาที่เขารู้กันว่านี่ก็คือชุมชนเก่าแก่
พื้นที่นี้เดินไปหน่อยจะเป็นตรงนี้
อ่า
แต่ว่าไม่ได้มีเส้นบอกบอกชัดเจนเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะครับพอเรามีกรรมการชุมชนเข้ามากรรมการชุมชนก็อาศัยที่ทำหน้าที่ในการปกครองผู้คนที่อยู่ในพื้นที่นี้ทั้งหมด
อ่า อืม ครับ
แล้วก็ ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นมุสลิมเท่านั้น
ใช่
กรรมการชุมชนต้องเป็นมุสลิมนะก็จะมีแบ่งเป็นหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นหมู่หมู่ไป
อ่าเป็นตัวแทนมาครับ
การที่เราแบ่งหมู่หมู่เนี่ยจึงทำให้คนกลุ่มเหล่านี้นะครับเป็นตัวที่กลืนกลายที่ทำให้ความแตกต่างในพื้นที่ลักษณะนี้ไม่พบเห็น
ใช่ ความแตกต่างทางความคิดความ
อืม
อืม
แตกต่างในการทำงานของสังคมในชุมชนนั้นๆ
ครับ
มันก็จะไม่มี
อืม อืม
เพราะไปเป็นทีมจะเป็นความเป็นทีม
อืม ครับการที่ ความแตกต่างหลากหลายมาอยู่ร่วมกันได้เนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ เราอาจจะเรียกว่าเป็นสันติวิธีก็ว่าได้นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเราเห็นความแตกต่างซึ่งกันและกัน อันที่สองเรามีการยอมรับถึงความแตกต่างนั้นโดยดี อันที่สามมีความเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ ว่าสิ่งที่แตกต่างกันนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อความเป็นศัตรูกัน แต่เป็นไปเพื่อความเป็นมิตร เพื่อความฉลาดในการอยู่ร่วมกัน และสุดท้ายก็คือความให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งจะนำมาสู่ความรักความสามัคคีในพื้นที่นะครับ ถึงแม้จะเป็นชุมชนเล็กๆ ซึ่งจะต้องต่อต้านกับวัตถุนิยม ซึ่งจะไหลหลั่งเข้ามาในอนาคตก็ตาม รายการเพื่อ ชุมชนสันติสุขวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณวิทยากรทั้งสองท่านนะครับ อาจารย์ธีรนันท์ช่วงพิชิต แล้วก็อาจารย์ธิติลาพนันท์นะครับ หวังว่าคราวหน้าเราจะมีเรื่องดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับโปรดติดตามนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องชุมชนละงูนะครับ จังหวัดสตูลครับ ก็ขอกลับลาท่านผู้ชมทางบ้านก่อนครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ